มาวันนี้เรามาดูกันอย่างแรกเลย นี่ก็คือตัวนำอย่างที่เคยบอก เราจะค่อยๆเอาตัวนี้เข้าไปแซะและทำความให้ดูว่า ด้านในเนี่ยขี้หูมันมีอยู่ตรงจุดไหนมั่ง ค่อยๆเขี่ยแล้วก็วนให้รอบหูว่ามีอยู่จุดไหน พอเรารู้ว่าขี้หูมีจุดไหนแล้ว ต่อไปเราก็คือใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่เราดัดแปลงก็คือตัวนี้เห็นไหมเขาจะบางลง ทำช้าๆเห็นไหมปล่อยมืออย่างเงี้ยให้มันเป็นฟรีๆโดยมีนิ้วกลางเป็นตัวประคองนิ้วโป้งนิ้วชี้แค่จับไว้ประคองไว้เฉยๆไม่ได้บีบแน่น เมื่อเราไปตรงนี้เราก็ใช้ตัวเนี้ย เข้าไป ให้แนบกับผนัง เนื้อของหู ผนังหูแล้วก็ค่อยๆงัดเป็นเหมือนคาน ทำช้าๆดูปฏิกิริยาของลูกค้าด้วย แล้วเมื่อได้งัดได้จุดหนึ่งปุ๊บ ก็ให้ดูว่าถ้ามันเป็นขี้หูที่วนรอบหูได้ เราก็จะใช้ส้อมแบบนี้เสียบ แต่ถ้ามันไม่ใช่ขี้หูที่เป็นรอบวนรอบหูได้เราควรใช้ ครีมคีบแบบนี้ซึ่ง มันจะมีขายในร้านหมอเอาแบบนี้จะดีกว่า มาตอนนี้เราดูว่าน่าจะใช้อันนี้ได้เราก็จะใช้อันนี้ โอ้โหมีปัญหาแฮะ ไม่ใช่อย่างที่เราคิดเราเปลี่ยนวิธีก่อน ดูเหมือนว่า จุดที่เราจะแคะมันลึกกว่าเดิมแล้ว นี่ไงออกหมดแล้วแต่เนี่ยที่ลูกค้าร้องเนี่ยเพราะว่ามันออกจากแก้วหู เห็นไหม ตอนนี้ให้ลูกค้าดู
อื้อหือวางไว้ได้ไหมผมอยากเห็นใกล้ๆกว่านี้
มันเหมือนเลือดแห้งเลยอะ หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้ ต่อไปอย่างตัวที่ผมบอกในคลิปก่อนๆก็คือนี่คือน้ำยาล้างขี้หู เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมเลยนะแต่ผมว่าอยากให้ช่างที่เราไปล้างเนี่ยควรใช้แบบนี้มากกว่าไฮโดรเจนเพราะตัวเนี้ยมันเป็นน้ำยาละลายขี้หูโดยเฉพาะขี้หูที่เหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นแฉะไม่แฉะไงเราก็บีบเข้าไปทิ้งไว้แค่ 2-3 นาที มันก็จะละลายขี้หูได้ครับ อาจจะเสียเวลาเล็กน้อยแต่จริงๆแล้วมันละลายขี้หูได้ดีเราก็เอาตัวเนี้ยไปเกาเกาเกาเล่นรอบหูก็ได้ครับลูกค้าก็จะเพลินไป ตัวนี้จะดีกว่าไฮโดรเจนเพราะบางคนเนี่ย แพ้ไฮโดรเจนตอนที่มันฟู่ๆถึงกับมึนหัวเมาหัวเลยนะครับ แล้วไฮโดรเจนเนี่ยที่เข้าไปเนี่ย ถ้าเราผสมไม่ดีเนี่ยเขาก็กัดแก้วหูหรือว่ากัดในส่วนที่ถลอก จากไอ้คัตตอนบัดที่เวลาไปปั่นก่อนหน้านั้นมันก็ทำให้แสบได้ครับ อันนี้ก็ไปดู เฮ้ยกบเคโลขี่จักรยานเล่นไว้ แต่นี่ดูสำลีที่ผมทำเนี่ยที่ในทุกคลิปที่ผมสอนผมจะบอกให้ทำอย่างนี้นะครับระหว่างแล้วก็หมุนอย่างนี้เห็นไหม ส่วนนิ้วผมที่มันมีรอยดำหรือมีรอยหมึกแล้วก็รอยที่ยับยับนี่ก็คือไอ้หมึกที่เกิดจากสีที่ตอนที่ผมทำเครื่องร่อน แล้วก็เครื่องบินพลังยาง รอยย่นย่นยับยับก็คือ กาวร้อน <laughs> มันติดนิ้ว วันนี้ก็ติดอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้สะอาดแล้วไม่เหมือนคลิปเมื่อวานคลิปครั้งก่อนที่ขี้หูแฉะๆนั่นเราจะต้องทำหลายครั้งมากเพราะว่ามัน ไม่หายเหลืองแต่อันเนี้ยมันหมดแล้วมันก็จะไม่เหลือง รอบสุดท้ายเราจะทำอย่างนี้นะครับปลายแหลมเรียวยาวพอเข้าไปถึงแก้วหูเนี่ยมันจะเหมือนนวดแก้วหูแล้วก็จะสบายมาก ลูกค้าจะไม่เจ็บนะครับแต่ก็ไม่ควรทำนานนะครับมันจะระบมได้ เพราะแก้วหูเป็นสิ่งที่บอบบางมาก หวังว่าต่อไปเนี่ยคนแคะก็จะแคะกันเป็นนะ โอเค และที่ช่างทำเหมือนกันหมดก็คือเวลาเสร็จปุ๊บก็ต้องเคาะหู เพื่อบอกให้รู้ว่าเสร็จแล้ว <laughs>